อาการ 3.1 f-con ส่งมาซ่อมกล่องทองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเบื้องต้นก่อนที่จะซ่อมนะครับ ลูกค้าบอกว่า TPS ยก 100% แล้วก็บางทีหัวฉีดก็ไม่ยกนะครับ ต่อไฟเรียบร้อยนะครับ เปิดไฟ ผมจะลองรีดก่อนนะครับ ทำการรีดกล่องรีดได้ปกตินะครับ โอเค ข้อมูลเราจะเซฟไว้ให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับ หลังจากซ่อมเสร็จก็จะทำการเบิร์นลงไปนะครับ ข้อมูลน้ำมันที่จูนมายังอยู่ปกตินะครับ เราจะทำการเซฟข้อมูลไว้ให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับ ถ้าเซฟได้นะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากเซฟแล้ว เดี๋ยวซ่อมเสร็จยังไงเดี๋ยวจะมาทำต่อให้ดูนะครับ